สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับรถ TOYOTA PRIUS นะครับ คันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นสเปค RAM สาม ROM สามสิบสอง CPU แปด Core นะครับ ยี่ห้อ ALPHA COUSTIC GOLDSERIES นะครับ คันนี้ติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ นี่ครับ control กล้องที่หน้าจอได้เลยนะครับ นี่ครับ ภาพเนียนๆเลยนะครับ ปกติแล้วนั่ง นั่งอยู่บนรถเนี่ย รัศมี รอบรถห่างจากตัวรถประมาณหนึ่งเมตรจะมองไม่เห็นครับเนี่ย ผ้าด้านหน้าด้านหลังเนี่ยผมกางผ้าไว้ด้านหน้าก็มองไม่เห็นครับเนี่ยขับรถอยู่ ครับมองไม่เห็นนะครับ แต่ติดตั้งกล้องไปแล้วมองเห็นเลยนะครับ พื้นที่รอบรถ นะครับ ดูภาพแบบสามมิติได้ ดูแบบสองมิติได้ครับเนี่ยครับ พื้นที่ด้านหน้าด้านข้างนะครับ มองเห็นหมดนะครับ ทุกมุมมองนะครับ ลดจุดอับสายตานะครับ แล้วก็เข้าเกียร์ถอย ขึ้นกล้องหลังให้นะครับ สำหรับ PRIUS ที่เป็นตัวท็อป มีฟังก์ชัน เส้นกะระยะเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะครับเนี่ยผมหมุนซ้ายนะครับ ถ้าผมหมุนขวา นะครับ เส้นกะระยะเลี้ยวตามพวงมาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับรถตัวท็อปนะครับ ที่มีจอจากโรงงาน แล้วก็ ออกจากเกียร์ถอยก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็เส้นหมุนพวงมาลัยก็เลี้ยวเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายขึ้นกล้องซ้ายครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาขึ้นกล้องขวานะครับ ตอนนี้ก็ดูหนังฟังเพลงครบจบในเครื่องเดียวนะครับ สเปค RAM สาม CPU แปด Core ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แตะปุ๊บติดปั๊บนะครับ คุณภาพเสียงดีสุดยอดนะครับ นี่ แตะปุ๊บติดปั๊บ นี่ประมวลผลไวนะครับรุ่นนี้ นี่ครับ ดูหนังฟังเพลง YouTube โหลดแอปเพิ่มเติมจาก Play Store ครับ ทีวีออนไลน์พวกนี้ Netflix ได้หมดนะครับ แผนที่นำทาง ครับสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ร้านสิทธิเจริญซาว นะครับ เรามีบริการติดตั้งนอกสถานที่นะครับ ตอนนี้มาติดตั้งที่นนทบุรีนะครับ หน้าร้านอยู่ที่เคหะบางพลีสมุทรปราการนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้
นะครับ งานติดตั้งเข้ารูปนะครับ TOYOTA PRIUS นะครับ ปุ่ม control พวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ กดดูกล้องได้ตลอดนะครับ มีปุ่มกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกล้องหน้านะครับ เลือกมุมกล้องได้นะครับ กดดูกล้องหลังได้ กดดูแบบสามมิติได้นะครับ แบบนี้นะครับ กล้องก็จะมีระบบบันทึกในตัวนะครับ บันทึกลง ยู เอส บี นะครับ บันทึกรอบคันนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังกล้องซ้ายกล้องขวาเป็นกล้องบันทึกทั้งหมดนะครับ เล่นสองแอปพร้อมกันได้นะครับ แบบนี้
จี เอ็ม เอ็ม Grammy Playlist
นะครับ ตอนนี้ก็โชว์ข้อมูลไฮบริดปกตินะครับ โชว์ที่จอได้นะครับ ข้อมูลไฮบริดก็เข้าไปที่เมนู เข้าไปที่ข้อมูลยานพาหนะครับ นี่ครับ โชว์สถานะแบตเตอรี่นะครับนี่ ฟังก์ชัน auto ก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ขึ้นกล้องซ้าย เปิดไฟเลี้ยวขวา ขึ้นกล้องขวานะครับ เข้าเกียร์ถอย ขึ้นกล้องหลังนะครับ ออกจากเกียร์ถอยขึ้นกล้องหน้าให้นะครับ สี่วินาที ตรงนี้กำหนดได้นะครับ ประมวลผลไวนะครับ จุดเด่นเลยตัวนี้ กล้องมุมมองชัดๆ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูตำแหน่งติดตั้งกล้องนะครับ สำหรับ TOYOTA PRIUS นะครับ อันนี้กล้องด้านขวานะครับ ก็มากล้องหน้านะครับ แล้วก็กล้องด้านซ้ายนะครับ และกล้องหลัง กล้องหลังนี่ติดตั้งแทนตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ครับ เหมือนของศูนย์เลยนะครับ ติดตั้งตำแหน่งเดิมเข้ารูปสวยงามนะครับ TOYOTA PRIUS นะครับ ผลงานติดตั้งร้านสิทธิเจริญสาวครับ สนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ